แล้วก็เจอเซอร์ไพรส์จนได้นะครับ แล้วก็เซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ใช้คำว่าลิบหรี่นะครับ มันลิบหรี่มากเลยนะ
Aekkawit ninety-four. Aekkawit ninety-four.
โอเคครับ อันนี้หลังจากล่าสุดนะที่เรา เอ่อ เปลี่ยนหัวเทียนไปนะครับ อันนี้ก็ผ่านมาน่าจะสองอาทิตย์ได้นะ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทดูหน่อยว่าอาการที่มันสตาร์ทยากอะนะครับ ที่เราต้องสตาร์ท สามสี่ ทีเนี่ย มันจะหายไหมนะ อืม ทีเดียวนะครับ ทีเดียวรู้เรื่อง แล้วก็รอบเครื่องนี่นิ่งกว่าเดิมเยอะเลยนะ เดี๋ยวลองเปิดแอร์นะ อืม ก็คือมันไม่ได้นิ่งมากอะนะครับ มันน่าจะด้วยอากาศด้วยเนาะ อ่า ด้วยตัวเครื่องที่มันอุณหภูมิมันอาจจะยังไม่ได้อะนะครับ เพราะว่าจอดทิ้งไว้นานเนาะ แล้วก็สตาร์ทครั้งแรก แต่ถือว่าดีกว่าเดิมเยอะนะ ดีกว่าเดิมเยอะเลย เราก็น่าจะแก้ตรงจุดนะครับ เรื่องรอบเครื่องที่มันสวิงนะ อืม เนี่ย เปิดแอร์ก็สั่นนะครับ แต่ว่าน้อยกว่าเดิมเยอะ ไม่ได้สั่นจนถึงแบบขนาดว่าต้องประคองคันเร่งไม่ให้มันดับนะครับ สุดยอดเลยคุณปู่ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวตามธรรมเนียมนะ ไหนๆสตาร์ทแล้วก็เดี๋ยวพาคุณปู่ไปวิ่งวอร์มหน่อยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ ผมอยากจะลองมุมกล้องใหม่ด้วยนะ ก็คือเอาไอ้ตัวเนี่ย ตัวที่ว่าขามันเป็นตัวสายอ่อนอะเนาะ เราสามารถพลิกแพลงได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองถ่ายจากมุมเนี้ย มุมมันน่าจะประมาณนี้นะ คาดหวังอะนะครับ คาดหวังว่ามุมกล้องมันน่าจะประมาณนี้ แต่ก็ตอนรถวิ่งอาจจะมีสั่นหน่อยนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าภาพจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวทดลองดูครับ แบบว่าขับง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องคอยเบิ้ลคันเร่ง แล้ว ขับได้เหมือนรถปกติทั่วไปอะนะครับ โอเค เดี๋ยวพาไป ยืดเส้นยืดสายหน่อยนะ โอ้โห ไม่ได้ล้าง โอ้รถคันสีเหลืองสวยมาก กล้องเห็นเปล่าไม่รู้นะ เฟี้ยวจัด อืม ได้ลากรอบนิดนึงนะ <laughs> นิดนึงก็ยังดี สำหรับวันนี้นะครับ เราจะทำการ service ระบบไฟส่องสว่างนะ เพราะว่าของเดิมเนี่ย แหมมันใช้คำว่าลิบหรี่นะครับ มันลิบหรี่มากเลยนะ ก็เลยคิดว่าจะเปลี่ยนรอบคันเลยนะครับ คงเปลี่ยนเป็นหลอด แอล อี ดี รอบคันเลยนะ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องถอดของเดิมมาดูก่อนนะ เพราะว่าหลอดไฟของรถยนต์เนี่ยมันมีขั้วหลายแบบนะครับ เราไม่มั่นใจว่าที่ติดรถมาเนี่ยมันเป็นขั้วแบบไหนนะ ถ้าเอาให้ชัวร์สุดก็คือถอดมาดูนะครับ เราก็จะทำการไล่ถอดทุกหลอดเลยนะ ออกมาเช็คดูนะครับว่ามันเป็นขั้วแบบไหนบ้างนะ ก่อนเราจะสั่งซื้อมาแต่ปรากฏว่าไฟถอยอะนะครับ ไฟถอยหลังเนี่ย หลอดที่ถอดออกมาเนี่ย เวลาเราจะหมุนถอดตัวหลอดนะครับ ตัวฐานมันนะครับ ขั้วมันอะ มันหมุนตามมาด้วยนะ ผมก็เลยคิดว่าคงข้ามหลอดนี้ไปก่อนนะครับ ไอตัวหลอดไฟถอยเนี่ยก็คงใช้หลอดเดิมไปก่อนนะต่อไปก็มาต่อที่ด้านหน้านะครับ เหมือนกันนะ เราก็จะถอดออกมาดูทุกหลอด ยกเว้นหลอดไฟหน้านะครับ เพราะว่าผมไปหาข้อมูลมาแล้วว่าไฟหน้าเนี่ยมันเป็นขั้ว เอช สี่ นะครับ เราก็จะไม่ต้องถอดนะ เดี๋ยวเราก็สั่งซื้อหลอดใหม่มาได้เลยนะ นี่นะครับ หลอดไฟทั้งหมดที่เราถอดมานะตรงส่วนแก้มก็จะเป็นเขี้ยวนะครับ เป็นเขี้ยวแต่ว่าเป็นเขี้ยวตัวเล็กนะ แล้วก็ไฟเลี้ยวตรงกันชนนะครับ เป็นเขี้ยวเหมือนกันแต่ว่าเป็นขนาดใหญ่นะ ส่วนไฟหรี่ ไฟหรี่เป็นขั้วเสียบนะครับ ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะ น่าจะ ที สิบ หรือเปล่า ส่วนข้างหลังก็ไฟเลี้ยวข้างหลังจะเหมือนข้างหน้าเลยนะ เป็นเขี้ยวเหมือนกันนะครับแต่ว่าจุดสำคัญเลยเนี่ยก็คือไฟเบรกกับไฟเลี้ยว มันเป็นเขี้ยวเหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นเขี้ยวที่ถ้ามองมุมนี้นะครับ ไอตัวระดับของเขี้ยวอ่ะ มันจะไม่เท่ากันนะ มันจะมีเขี้ยวสูงเขี้ยวต่ำกับเขี้ยวที่ทั้งสองด้านมันเท่ากันนะครับ เวลาเลือกซื้อก็ระวังนิดนึงนะ เช็คตรงนี้นิดนึง เพราะว่าผมก็เคยพลาดเหมือนกันนะ ตรงนี้ นี่ครับ แล้วก็วันนี้นะ ของที่เราสั่งซื้อไปนะครับ <coughs> พวกหลอดไฟนะ มาส่งละเรียบร้อย มีความผิดพลาดอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือหลอดไฟที่ผมตั้งใจจะเอามาใส่ตรงแก้มรถนะครับ ดูในรูปมันเหมือนหลอดมันเล็กนะ แต่ว่าพอของจริงมาเนี่ย มันกลายเป็นขั้วใหญ่นะครับ ก็เลยใส่ไม่ได้เลยนะ ตรงไฟเลี้ยวตรงแก้มเนี่ย ก็คงใช้เป็นหลอดไส้ไปก่อนนะครับ นี่ไฟเลี้ยว นี่ไฟเบรกนะ ส่วนนี้ไฟหน้า นี่ ไอตัวเนี้ยผมเคยใช้กับคันอื่นนะครับ แล้วคิดว่ามันเป็นโปรเจคเตอร์นะ ตัวตัวเลนส์มันนะครับ ผมคิดว่ามันไม่แยงตาชาวบ้านดีนะ ก็เลยเลือกอันนี้มานะครับ และราคามันก็ไม่ได้โหดร้ายมาก เนี่ย นี่ ตัวเลนส์มันนะครับ ตัวโคมมันอะเป็นโปรเจคเตอร์นะ นี่ แล้วเวลาใส่เนี่ย รู้สึกว่ามัน อ่า cut off มันคมดีนะครับ แต่ห่วงอีกอย่างหนึ่งก็คือขนาดมันนี่แหละ ไอ้ขนาดมันเนี่ย ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะ กับโคมของคุณปู่นะครับ เดี๋ยวต้องไปลองเสี่ยงดู มีถุงมือให้ด้วย แล้วก็ระหว่างที่ผมเลื่อนๆหาตัวหลอดไฟนะครับ ผมก็ไปเจอกับพวกนี้นะ นี่ ไม่คิดว่ายังมีของใหม่นะครับ อันนี้เป็นส่วนตรงแก้มเนาะ ตรงแก้มรถนะครับ ไม่น่าใช่ของแท้นะ แต่ว่ามันเป็นได้ของใหม่เลยนะครับ สภาพมันแบบดีกว่าที่ใส่อยู่เยอะเลย แล้วก็ นี่ อันนี้ด้วย อันนี้ต้องกันชนนะ มาทั้งเบ้ามาเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนด้วย ไม่คิดว่ายังมีของใหม่นะ โชคดีมาก โอเค งั้นเดี๋ยวไปลุยครับ แล้วก็เจอเซอร์ไพรส์จนได้นะครับ คือไฟเลี้ยวที่เราซื้อมาใหม่เนี่ย พอเอาไปเสียบกับตัวรถเนาะ ตัวขั้วมันนะครับ มันถอยหลังกลับเข้ามานะ มันไม่ยอมเสียบเข้าไปในตัวตัวรับของที่รถนะครับ พอมาดูๆแล้วเนี่ยก็เลยเห็นว่าไอ้ตัวล็อกมันนะครับ มันไม่กางออกมานะ มันไม่ได้ล็อกกับตัวเคสมันนะครับ เวลาเราดันเสียบเข้าไปเนี่ย ไอ้ตัวทองแดงเนี่ยมันก็เลยถอยหลังออกมานะ งานนี้ก็เลยต้อง ดี ไอ วาย กันหน่อยนะครับ ก็หาอะไรมางัดให้ตัวล็อกมันเนี่ยมันง้างออกมานะ ง้างออกมาค้ำกับตัวเคสมันไว้นะครับ เพื่อที่เวลาเราใส่เนี่ยมันจะได้ดันไว้เนาะ ไม่ถอยหลังออกมานะครับ แล้วก็เซอร์ไพรส์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือไฟเลี้ยวที่เราซื้อมาใหม่เนี่ย สายมันมาเป็นปลั๊กนะครับ แต่ว่าของเดิมที่ติดรถเนี่ย ปลั๊กมันหายไปแล้วนะ เขาใช้วิธีต่อสายไฟเข้าหากันนะครับ ก็คงต้องตามนั้นนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่มีตัวปลั๊กที่มันเป็นตัวเมียด้วยเนาะ เดี๋ยวก็คงใช้วิธีต่อสายไฟเข้าเหมือนของเขาอะนะครับ ทีนี้การต่อหลอดไฟเนี่ยมันจะมีขั้วบวกกับขั้วลบอะนะครับ ก่อนเราจะตัดสายนะ ก็อย่าลืมดูก่อนนะครับว่าสายไฟเส้นไหนมันเป็นขั้วบวก เส้นไหนมันเป็นขั้วลบนะ เพราะว่าถ้าเราต่อขั้วผิดเนี่ยมันอาจจะทำให้ระบบไฟของรถเรามันมีปัญหาได้อะนะครับ ส่วนกรอบไฟหรี่เนี่ย ผมคิดว่ามันยังสภาพดีอยู่นะครับ แต่ว่ามันอาจจะสกปรกหน่อยนะ ผมก็เลยไม่ได้ซื้อมาใหม่นะครับ เดี๋ยวจะใช้วิธีการทำความสะอาดเอาเนาะ เพื่อให้มันใสขึ้นมาบ้างนะครับ แล้วก็หลังจากทำความสะอาดเสร็จก็ประมาณนี้เลยนะ ใช้ได้เลยนะครับ ดูดีเลยทีเดียว ส่วนวิธีการเปลี่ยนหลอดไฟหน้านะครับ ก็ถอดปลั๊กออกมาด้านหลังโคมนะครับ ดึงออกมาตรงๆได้เลยนะ แล้วก็เราก็จะเจอตัวขั้วหลอดเนาะ หลังจากนั้นก็ถอดยางกันฝุ่นนะครับ แล้วก็จะมี อ่า เป็นตัวล็อกนะ เป็นตัวดันหลอดไฟนะครับ แล้วเราก็จะสามารถเอาหลอดไฟออกมาได้นะครับ อันนี้พอดีผมทำมือเดียวนะ มันก็เลยทุลักทุเลหน่อยนะครับ ส่วนหลอด แอล อี ดี ตัวนี้นะครับ ของเดิมที่มาจากโรงงานมันอะพอเวลาเราใส่เข้าไปนะครับ คัตออฟมันจะเอียงหน่อยนะ ก็ไม่หน่อยอะครับ ก็ ก็เอียงประมาณนี้เลยนะ แต่ว่าเราสามารถแก้ได้นะครับ ด้วยการไขน็อต มันจะมีน็อตอยู่ด้านหลังหลอดไฟนะ สองตัว แล้วก็คลายน็อตสองตัวเนี้ย แล้วมันก็จะทำให้เราสามารถหมุนตัวหลอดได้นะ หมุนซ้ายขวา แล้วก็ปรับคัตออฟให้มันตรงอะนะครับ สำหรับรถของผมเนี่ยก็คือบิดมาทางซ้ายสุดเลยนะ บิดทวนเข็มนาฬิกานะครับ จนสุดเลยนะครับ เส้นคัตออฟที่ได้นะครับ มันก็จะกลับมาตรงนะ ประมาณนี้เลยแล้วก็หลังจากเราเปลี่ยนทุกหลอดเรียบร้อยแล้วนะ ก็มาลองดูผลลัพธ์กันนะครับ เทียบกับก่อนหน้านี้นะ ก่อนจะเปลี่ยนนะครับ ก็ถือว่าดูดีขึ้นมาเยอะเลยนะ ความสว่างก็โอเคเลย เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็มีผลกับความปลอดภัยของเราด้วยเนาะ เวลาเราขับรถบนท้องถนนน่ะนะครับ ถ้าคนอื่นเขามองไม่เห็นไฟหรือว่าเห็นไม่ชัดเนี่ย มันก็จะเกิดอันตรายได้นะก็เดี๋ยวรอให้ฟ้าเริ่มมืดหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะออกไปลองกันนะว่าตอนกลางคืนเนี่ยแสงไฟมันเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นเวลากลางคืนแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไฟที่เราเปลี่ยนไปมันจะเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวเริ่มจะเปิดไฟหรี่นะ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ <laughs> อ้าวไฟหน้า นี่ โอ้โห โอเค เดี๋ยวลองไปขับดูหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวหาที่โล่งๆจอดให้ดูอีกทีนะ ว่าไฟทั้งหมดที่เราเปลี่ยนไปเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคครับ อาการอย อย่างแรกที่เห็นเลยนะ ตอนขับมาก็คือ พอเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ก่อนหน้านี้หน้าปัดเราอะหน้าปัดเรามันติดนะ ตัวสัญลักษณ์ไฟเลี้ยวอะแต่ตอนเนี้ยที่หน้าปัดมันไม่ติดนะครับ แต่ว่าไฟจริงๆมันติดนะ เนี่ยข้างหน้าแล้วก็ข้างหลัง แต่ว่าไม่รู้ว่าทำไมที่หน้าปัดถึงไม่ติดนะครับ ส่วนไฟเลี้ยวขวาก็เหมือนติดอยู่นะเมื่อกี้ อ่า เลี้ยวขวาติด แต่พอเลี้ยวซ้ายหน้าปัดไม่ติดนะ ถ้าเปิดไฟฉุกเฉิน ก็ไม่ติดเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ หลอดขาดหรือเปล่าที่หน้าปัด <laughs> โอเค เดี๋ยวมารีวิวรอบรถให้ดูครับ นี่ ก็จะประมาณนี้เลยนะ ที่มันกระพริบเร็วเนี่ย ก็เพราะว่ามันยังมี อ่า หลอดตัวเนี้ยนะครับ ตรงแก้มเนี่ย มันไม่ใช่หลอด แอล อี ดี นะ มันเป็นหลอดไส้ธรรมดานะครับ แล้วพอเราใส่ไฟ แอล อี ดี ผสมเข้าไปอ่ะ มันก็เลยทำให้มันกระพริบเร็วนะ อันนี้ตามที่ผมหาข้อมูลมานะครับ ส่วนไฟหน้าเนี่ย ก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคเลยนะ แล้วก็ cut off ใช้ได้เลย นี่ เดี๋ยวนะ เห็นไหม เดี๋ยวถ้าเจอกำแพงหรือว่าอะไรที่มันโชว์ cut off ได้นะครับ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีแล้วกัน แต่นี่ถ้ามองจากหน้ารถก็ประมาณนี้ ไฟหน้ากับไฟหรี่ โอเคเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลัง นี่ ด้านหลังก็แบบนี้เลย สวยงาม ก็ถือว่าน่าพอใจนะครับ กับสิ่งที่เราทำลงไปนะ เผื่อว่ามีต้องออกไปไหนตอนกลางคืนนะครับ อ้าว ไฟหรี่เป็นไรเนี่ย อ้าว <laughs> ไฟหรี่มันกระพริบนะ โอเค เดี๋ยวค่อยมาไล่ดูอีกทีแล้วกัน โอเค คลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ ก็สบายๆนะ คลิปนี้เปลี่ยนหลอดไฟชิวๆไป ก็เดี๋ยวไว้มีอะไรเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูใหม่นะครับผม สวัสดีครับ